ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับการ รีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์ใหม่ที่เข้ามาในวันนี้ก็คืออีเวนต์จี้นะครับ และจี้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ก็คือจี้ จี้อะไรเอ่ย นี่อะไรเนี่ย เออมีกิจกรรมเยอะแยะเลย มีอะไรบ้างวะ ไหนดูขอดูจี้ใหม่หน่อยสิ จี้ใหม่เหรอ อืม โดนราชาเกาะร้างเหรอ ไม่ใช่โดนราชาในประเทศนะ อืม ไปดูของฟรีกันเลยดีกว่า ความสามารถอะไรช่างมัน <laughs> สุ่มกันเลยดีกว่าพวกเรา <laughs> เออ จะได้หรือเปล่า จากของฟรี มีไหม มีไหมเอ่ย มีหรือเปล่า อ่า ได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม อื้อหือ บี ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มี เงียบกิ๊บ มีเปล่า มีเปล่า โอ้ย ปึ๊บ อื้อหือ ไม้กระบอง ปึ๊บ ไม่ใช่อันนี้ ฮึบ โอ้โหย อืม มีอีก มีอีก มีอีกหนึ่งชิ้น ไม่ได้อะได้มาหนึ่งชิ้นเองเหรอ จากของฟรีนะ จากของฟรีนะ ได้มานิดเดียวเอง เอ้า ฮัลโหล ว่าไง ว่าไง เออ โอ้โห ขายแล้ว ขาย A บวกหนึ่งชิ้น ยี่สิบเก้าบาท ก็ น่าสนใจเหมือนกัน เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เปิดอันนี้ดูก่อน ปึ๊บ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  ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล ได้เปล่า อืม เพชรเรามีอยู่เท่าไหร่เนี่ย เปิดกันเลยนะ มีอยู่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เออ พร้อมกันยัง ปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ความสามารถก็คือ มีต่อยด้วย แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามวาร์ปนะครับ จะโยนไปเกาะร้างสองครั้ง เออ พร้อมยัง ไป มาไหม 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 ปึ๊บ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  ปึ๊บ ไม่มี ผมว่า S น่าจะหายากอะนะ ลุ้น S ก่อน ลุ้นแสงก่อน ลุ้น ลุ้นแสงสีทองก่อน น่าจะหายากอะนะ ฮึบ มอ่ะแสงสีทองไม่ใช่หมวกโบราณ แสงสีทองนี่แหละน่าจะได้ F อ่า S หรือเปล่า S หรือเปล่า S หรือเปล่า อ่ะ S Event โอ้โหยหมัดลูกโป่ง หมัดกระโปงหมัดลูกโป่งโอ้โหนึกว่าจะเป็นวัตถุดิบของ ปืนหมัดราชาเนรเทศ ฮึบอ่าได้การ์ดมาหนึ่งชิ้น ได้ตั๋วตัวตัว วี ไอ พี ฮึบ ปึ๊บ มาไหม มาได้ตั๋วมาอีกหนึ่งชิ้นโอเค เรื่อยๆเลยนะ อือ ไม่ได้ S นะรอบนี้ได้แต่ A ธรรมดา ฮึบไม่มี จะหนึ่งพันแล้วนี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ฮึบ โอ้ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับผม ความสามารถอะไรก็ไม่ทันได้ดูเลยนะครับผม ฮึบไม่มี อ่าแสงสีทอง S S S อุ้ยสองชิ้นอ่าได้มาชิ้นหนึ่งเออ หมัดลูกโป่ง เออได้แต่หมัดลูกโป่ง S โอ้โห หมัดลูกโป่งอีกแล้ว อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอันอื่นเลย มีแต่หมัดลูกโป่งเลยเนี่ย เอ้ย แสง เอ้ยได้หมัดลูกโป่งโอ้ยได้อีกเกาะร้างมาหนึ่ง ไม่มี S นะต้องเปิดให้ได้ด้วยนะประเด็นของมันนะ มันแลกไม่ได้ โอ้โห ฮึบ ได้ A มา แต่ก็ออกเรื่อยๆนะผมว่านะอีเวนต์นี้ไม่น่าจะเกลือเท่าไหร่นะ น่าจะปิดไม่เยอะนะ เออแต่ดูแล้วถ้าเกิดว่า S ไม่ออกเลยก็น่าจะหมดเยอะเหมือนกัน ลุ้นกันลุ้นกันว่า S จะหมดจะออกมาไหม อึ๊บเออ อึ๊บ ไม่มา โอ้ย อึ๊บเออ เออนี่หนึ่งนี่จะหนึ่งพันแล้วเนี่ยอีกสัก หนึ่งครั้งก็พันนึงแล้วไปใช้สูตรดีกว่าไหมเรา เออเราได้มาได้ตั๋ว วี ไอ พี มาสองชิ้นแล้ว นี่ไง ได้แต่หมัดลูกโป่งเนี่ย <laughs> ปืนหมัดพิฆาต เออหมัดลูกโป่งชัดๆนี่ไง เออปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศ กดสูตรดูไหม ลองกดสูตรดูป่ะ สูตรยังไง อืม กดขอรับไงกดวัตถุดิบที่เราอยากได้แล้วก็กดที่รับเนี่ย ไอ้มันจะเด้งมาหน้านี้แล้วเราก็กดสุ่มกันเลย ไม่มีแสง ไม่มี S ให้ลุ้น ไม่มี S ให้ลุ้นแน่นอน โอ้โห แสง <laughs> แสง A บวก ไม่มี เราอยากได้แสงสีทองมากกว่านะครับผมอ่านี่ไงแสงสีทอง แบบนี้แหละมีโอกาสได้ ได้วัตถุดิบ S หรือเปล่า ได้ไหม ได้ไหมสองชิ้นเลยเหรอ เอออ่าได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว อ่าสูตรนี้ได้ผลเลย ได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว โอ้โห ฮึบ ปากเข้าไปอ่า ฮึบ หายไปเลย มาแสงสีทอง แสงสีทองมันต้องใช่ มันต้องใช่สูตรนี้มันต้องได้ผล โอ้โห ไม่มี ตัวบินช่วยชีพอะ ฮึบ อ่า ได้การ์ดมาหนึ่ง ฮึบ ฮึบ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  เอ้า ได้หมัดปืนเพชรมาหนึ่ง อึบ อึบ มาไหม ไม่มา มาไหม ไม่มา มาไหม อึ๊บ อ่า แสงสีทอง มันต้องใช่ มันต้องใช่ เราได้มาหนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหม อึ๊บ โอ้โห เอส หมัดลูกโป่ง โอ้โห มาตรึมเลยหมัดลูกโป่งเนี่ย อะไรกันครับ ไงมาเยอะขนาดนี้ วัตถุดิบ เอส อยู่ไหน โอ้โห พันหนึ่ง เกือบจะหนึ่งพันแล้วเนี่ย ได้มาชิ้นเดียว ฮึบ อึบ อึบ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย มาได้แล้ว มาได้แล้วครับ มาได้แล้ว อย่างเงียบดิ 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 โอ้โห เอ้ย ฮึบ ไปดูที่ เนี่ยเราได้ S มาหนึ่งชิ้น กดสูตรใหม่ ไป เพื่อมันจะได้ เต็ม กดใหม่ กดใหม่ โอ้ย เอาไป ฮึบ ไปเลยครับ ไปเลย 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 มา ไม่มา อืม แสงสีทอง น่าจะใช่วัตถุดิบแน่นอน ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะ ไม่ใช่ โอ้ย ฮึบ ฮึบ ไม่มี ไม่ใช่แสงสีทองไม่ลุ้น อ้อ แต่ได้ตัวมา ก็โอเคอยู่ ฮึบ เอ้ย เพื่อน อย่าแกล้งกันดิครับ มาเลยครับ มาเลย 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 วัตถุดิบเอสอยู่ไหน แสงสีทอง ใช่ไหม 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 โอ้โห หมูทอง โอ้ย ลุ้นกัน มาได้แล้ว มาได้แล้ว อ้าว นี่ไง แสงสีทอง มันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ มันหายไปนานแล้ว ฮึบ ใช่ โอ้ย ได้มาสองชิ้นเลย S อีกหนึ่งชิ้น ชิ้นสุดท้าย ไม่รู้ว่า A จะหายากวะ ไม่รู้อะเดี๋ยวไปดูก่อน คืออ้าว แสงสีทองมาอีกแล้ว เออเออหมัดลูกโป่ง มาเยอะจัง หมัดลูกโป่งเนี่ย โอ้โห เปิดของฟรีก่อนสิ เอื้อ เอื้อ ฮึบ อือหือ เมื่อไหร่จะมาครับ ปับ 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 แต่นี่เราหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณเกือบเกือบสามพันแล้วมั้ง เพราะเรามีอยู่สี่พัน สี่หมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้เรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขาดอีกหนึ่งชิ้นครับ S ไม่ได้ดูวัตถุดิบ A เลย ว่าขาดเท่าไหร่ นั่นอะไร มันมาแล้วแหละ มันต้องมา ปั๊บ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 อืมอืมไม่ใช่ ไม่ใช่แสง ไม่ใช่แสงสีทอง แสงสีทองอันนี้แหละ มันต้องใช่แน่นอน มาเลย มาเลย อือเข้าไปหาเอทีหลัง ใช่ หมัดลูกโป่ง หมัดลูกโป่งอีกแล้ว โอ้โห อ่า อันนี้แหละ มันต้องมา อือใช่ไหม อือแสงโคตรเยอะ มันต้องใช่สักอันแล้ว ว้าอ่าได้ S ครบแล้วครับทุกคน ทีนี้เราไปดูว่าเราขาด A กี่ชิ้น S ที่คิดว่าหายากแต่กลับหาง่ายเนี่ยนะ โอ้โห ไปดูดิ เฮือเรามีตัว อยู่ ห้า ตัว วี ไอ พี ห้า ตัวเกาะร้างสิบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อหนึ่งชิ้น ก็แสดงว่าเราขาดแค่ตัว วี ไอ พี แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น ปิดอีเวนต์แล้วครับ ปิดอีเวนต์แล้วนะครับผม อ่า ถือว่าปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราซื้อยี่สิบเก้าบาทก็จะได้หนึ่งชิ้น โอเค ขาดแค่ตัว วี ไอ พี แค่อีกหนึ่งชิ้น อ่า น่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สรุปแล้วก็ โอเค ใครที่ปิดอีเวนต์ อ่า สำหรับใครที่ทำอีเวนต์นะครับ ก็ขอให้ โชคดีปิดกันน้อยๆทุกคนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ไปแล้วนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ